อ้าว นี่พวกท่านทำอะไรกันนี่
ถ้าท่านได้เชื่อมจิตจากบนฟากฟ้า ท่านจะสะอื้นออกมา
สะอื้นห้าคำ แปลความหมายได้ห้าคำ ถ้าคำไหนที่ใช่ก็จะสะอื้น พวก
โว
ไปมาหาสู่ กู
กู
อยู่ตรงนั้นหนึ่งสอง สาม เป็น
เป็น
เป็น นู่นสูงต่ำ บนล่าง ผี สูงต่ำไปมา บ้า
ห้า
ห้าคำไหนมั้ยห้าคำ
ใช่ครับ
อ่านว่า
พวก
พวกกูเป็นผีบ้า
สาธุ
เดี๋ยวจะสื่อสารอีกคำหนึ่งนะ จะส่ง นะจะส่งให้พวกเรานะคำนี้นะ มาไป
ไป
ไป เดินทางไปนั่น นี่ไปนี่เรือน
เรือน
เรือน มาไปดูนี่จำ
จำ
สูงมามือนี้มา ไปไป กัน กัน นู่นนี่ไม่ไม่ไหม
ไหม
ห้าคำนะ คือ ไปเรือนจำกันไหม
ไปเรือนจำกันไหม สาธุ
สาธุ